สิข้ามทางไปเฮ็ดงานพี่น้องไปหม่องเฮ็ดงาน กำลังข้ามถนน ถนนสี่เลนพี่น้องเกาะกลาง รถหลายแท้ล่ะ ไปได้บ่นี่โอ้ยรถคันนั้นมาว่าสิแล่นพี่น้อง คือช้าคือเร็ว อันนั้นเป็นร้านค้าขาประจำ ล้อมาแล้วพี่น้อง70 ล้อสุยดากสุยก้น มื้อนี้ ยายทำอะไรอ่ะ ทักทายยายก่อน โอ้ยดอกฟักทอง ยาย ยาย <laughs> เอาฟักทองพันธุ์อะไรอ่ะ เนี่ย ฟักทองไอ้พันธุ์ยาวๆนะพี่น้องผู้ใดรู้จักแน่พี่น้องนี่ นี่ สวนหย่อมยาย เอามาหายายก่อน ยายร้านค้าขาประจำยายทำอะไร <laughs> เออ ทำสะอาดสวน อ๋อ เนี่ย ยายไม่เอากองหินออกแล้วปลูกผักได้เยอะแยะเลย
นั่นแหละแต่ว่าแม่พัก
อ๋อ
ทำไว้ไม่ได้
ไอ้ฟักทองพันธุ์อะไรอ่ะ ฟักทองพันธุ์อะไร
ไม่ต้องไม่ได้ขึ้นนั่นนะเป็นโล
อ๋อมันขึ้นเองใช่ไหม มันขึ้นเองเหรอ อ๋อ มันยาวอ่ะไม่เคยเห็น
นั่นน่ะยาว
อ๋อ
นั่นน่ะวายลูกของพัด
เขามาจ่ายนี่ยังเมื่อเช้า ยัง เงินตังยังไม่เข้า คงเป็นเย็นๆนั่นแหละ ไปแล้ว ทักทายยายพี่น้องยายร้านค้ามาเบิกฟักทองอีกก่อน คือลูกแตงกวาเลยพี่น้อง สวนหย่อมยายโอ้ย ดอกมันก็เยอะ แหม ปูเพิ่นก็มีพี่น้อง มาขอเพิ่นไปตำประจำแหละ <laughs> จ้า ไปแล้ว ไปไส พู้น ฝั่งพุ้น ไอ้บ้านพักพี่น้อง ข้ามมาเมื่อกี้นี้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหาปีโป้ เนี่ย แถวนี้เขาเจ้ากล้วยหลายพี่น้อง ยิ่งกล้วยหอมทองถืกๆ ทั้งนั้นเลย หวีละ 15 บาท นำตลาดพี่น้อง เขาเจ้านิยมปลูกหลายมั้ง มันเลยถืกพี่น้อง หอมทองตลาดน่ะ เอ้า ถึงที่ทำงานแล้วพี่น้อง ทำไมเอารถจอดข้างนอกอะวันเนี้ย สงสัยรถติดหล่มมั้งนี่ เข้าบ่ได้ ถึงที่ทำงานแล้ว พี่โป้อยู่ตรงไหนอะ เอ้ย สงสัยรถมันติดหล่มพี่น้อง เลยเข้าข้างในบ่ได้ เอาไปจอด เอ้า ขนาดคนย่างยังหล่มเลยพี่น้อง นี่ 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 ดินนี่ยังแบบนี้ สิเข้าได้ละบาดนี้ เนี่ย เมื่อวานนี่มันติดหล่มพี่น้อง ช่วงเย็นแลงๆ ฝนตกแฮง เนี่ย ว้าย เข้าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย รถเฮียบเมื่อวานนี่ติดหล่ม ทางมาราธอนเข้าโรงงาน บักปีโป้ไปไสนอบัด พุ้นน่ะ ช่างเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ช่างทำงานแล้ว อันนี้บ้านปีโป้ด้วย <laughs> บ้านปีโป้ โป้ไปไสเหรอ เอ้า <laughs> บักปีโป้ ว่ามันไปไสพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นึกว่ามันไปไหน มานั่งสูดควันนี่เองมา โอ้ นั่งดมควันยามคืนก็ กินข้าวหรือยัง มาลงมา โอ้ เจ็บขาเลยเห็นไหม ไหนตาโป้อยู่ไหนอะ ฮะ ไป